จังหวัดปทุมธานีนะครับท่านผู้ชมชัยชินได้กล่าวรายงานต่อประธานพิธีนะครับขึ้นบนเวที โค้งคำนับเบื้องหน้าพบเข้าร่วมพิธีโค้งคำนับตาม จากนั้นร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีสนุนในครั้งนี้นะครับรับมอบทุนเสร็จประธานพิธี คณะผู้จัดกิจกรรม นะครับและหลังจากนั้นก็จะเป็นกิจกรรม warm up และการปล่อยตัว
ซึ่งโรคหลอดเลือดสมองเป็นโรคที่สามารถป้องกันได้กว่า90%เฉลิมพระเกียรติขึ้น เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการป้องกันดูแลประชากรไทยพบว่ามีผู้เสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมองทั่วโลกประมาณ
ละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้านายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี คณะเฉลิมพระเกียรติ ต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้นที่ได้งานออกกำลังกายมาโดยตลอด การจัดงานในครั้งนี้เป็นการเฉลิมพระเกียรติกิจกรรมให้ความรู้สร้างความตระหนักให้
เป็นตัวแทนในการรับมอบในครั้งนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับมูลนิธิทองพูนวังหลีด้วยครับ ขออนุญาตท่านประธานอยู่ ในการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นสิ่ง
2 3โอ้โห ชาวปทุมธานีนี่สุดยอดจริงๆเลยนะครับนำโดยท่านผู้
แอวด้วยครับแอวด้วย7 8 9วางลงแยกซ้าย โอ้เงียบมากเหมือนเราอยู่คนเดียวนะอีกข้างหนึ่งข้างหนึ่งขวาซ้ายเอาศอกปัดพุงข้ามพุงเอา ได้ไหมมีเข่ามีเอวมีไหล่มีศอกเปลี่ยนได้ไหม เฮ้ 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 เอา
ครับหลังจากที่ท่าน พร้อมแล้วนะครับเชิญเลยนะครับตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ใจด้วยนะครับ ขออนุญาตท่านทูบีนะเพราะว่าท่านถึงลูกครับท่านครับ 2 1
ท่านผู้ว่าได้เลยนะครับหรือว่าเห็นท่านใดจะขอเซลฟี่กับท่านผู้ว่าก็เรียนเชิญนะครับ
ท่านอยู่นะครับและมีป้ายบอกอยู่นะครับว่า1 กิโล 5 กิโลนะครับทุกท่านเลยนะครับ
ตอนนี้ FC ท่านผู้ว่าก็ ยังโอ้โหนะครับแฟนคลับท่านผู้ว่ายังหนาแน่นเลยนะครับอย่าลืมนะครับไปวิ่งกันด้วยนะครับ สุดยอดเลยนะครับขอบคุณท่านผู้ว่าภาสกรนะครับมีรักนะครับที่
1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 3เด็กๆขอบพระคุณ ขอทุบีรางวัลอีกลูกครับท่านครับ ขอทุบีรางวัลอีกลูกครับขอบพระคุณนะครับ มีทหารเลยท่านผู้ว่าหน่อยแล้วสาวๆภาสกรบุญรักษ์นะครับต้องกราบคุณท่านอย่างสูงครับเชิญครับ
เราจะโกงเอาเหรียญไว้ ก็ถึงบอกว่าให้
รอบนี้
ถ่ายตอนวิ่งเข้า
นี่อะไรเนี่ยไม่มีแล้วนะ
อาหารว่างกินไง ไม่มีเลยนี่รอวิ่งเสร็จค่อยมาแจกครับ
ในวันนี้นะครับขอเสียงตบมือให้ท่านรองผู้ว่าด้วยนะครับ ท่านต้องให้
5 กิโลครับต้องไปจอดโรงเรียน